ไปคุณเบญจาจากราชบุรีครับ
ไปสายแรก สวัสดีคุณเบญจาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณทั้งสองค่ะขอบคุณนะคะคุณถนอมที่ว่าอุดช่วยเหลือพวก ชาวบ้านนะคะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับมีปัญหาอย่างไงครับ
คืออย่างนี้ค่ะเขาพาหลานไปไปบำบัดที่วัดยางหักแล้วล่ะค่ะแต่ว่า ใจจริงให้เขาบำบัดไปสักพัก เพราะว่าประวัติเขาอยู่ที่ราชบุรีค่ะถ้าเขาเป็นเยอะให้ให้เขาช่วยส่งไปที่ราชบุรีด้วยนะคะ บอกเขาหน่อย
อืมเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเชิญท่านเกียรติศักดิ์หอมเย็นนะครับท่านนายอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีท่านนายอำเภอครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมขอสอบเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะท่านนะ
ครับ
คุณเบญจาหลานของคุณใช่ไหม
ใช่ค่ะหลานค่ะ
ตอบที่ถามสั้นๆนะถามถามสั้นตอบสั้นนะกระชับนะหลานเป็นผู้ชายไหม
ผู้ชายค่ะ
อายุเท่าไหร่
สามสิบฝ่าแล้วค่ะ
สามสิบกว่ามีภรรยาลูกไหม
มีมีภรรยาแต่แต่เขาเลิกไปแล้วแต่เขาตอนนี้เขามีเมียใหม่ไปอยู่ที่ลำพูนประมาณสักสองสามปีตอนนี้เขากลับมา มาอยู่ที่บ้านสักสี่วันนะคะเขาเป็นหนักนะคะ
อืมติดยาเนาะติดยาแล้วตอนนี้ตัวเขาไปอยู่ไหนแล้วตอนนี้ครับ
อืม
ก็ตอนนี้ก็ คุณอำเภอเขาสั่งให้เขาไปอยู่ที่วัดยางหักแล้วค่ะเมื่อวานนี้ค่ะไปกัน
วัดจางหักแล้วอาจจะทางอำเภอมารับตัวไปแล้วใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ทีนี้มีอะไรที่จะแจ้งมาต่อละที่โทรมาเนี่ย
ก็คือว่า มันยังมีหลานอยู่อีกคนนึงค่ะมันก็ติดนี้แหละค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
อยู่ที่บ้านเดียวกันนี้อยู่ที่บ้านเดียวกันไหม
วันนั้นจะเอาไป ติด ไม่เป็นหลานเลยค่ะเป็นน้องชายคนนี้เลยละค่ะ
เข้าใจเข้าใจแล้วแต่ถามว่าอยู่บ้านเดียวกันนี้หรือเปล่าครับ
ค่ะค่ะอยู่บ้านเดียวกันค่ะ
ทำไมไม่ให้เขาไปเสียทีเดียวล่ะวันนั้นน่ะ
เขาไม่อยู่หนีไปไหนแล้วค่ะ
อ๋อหนีไปหนีไปเนาะแล้ววันนี้กลับมาใช่ไหมอายุเท่าไหร่หลานคนเนี้ยชายเนี้ย
อืม
สามสิบเหมือนกันนะคะโอ้แต่คนนี้ติดตั้งแต่อายุน้อยๆเลยค่ะอายุตั้ง
ติด
อืม
ติดจนเสียสติแล้วอ่ะเนาะอยู่บ้านเล็กที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
เออสิบกว่า ค่ะ อะไรคะ
อยู่บ้านเล็กที่เท่าไหร่
แปดเก้า ทับหนึ่งเอ้ยแปดเก้านี่แหละค่ะ
หมู่ที่
หมู่ที่หมู่ที่สามบ้านม่วงที่เดียวกับชัชวาลเนี่ยค่ะ
ตอนไม่บอกมาให้เวลาถามก็อย่าบอกว่าที่เดียวกันนะมันจะได้รู้กันหมดนะตำบลอะไร
ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านโป่งค่ะ
บ้านม่วงบ้านโป่งนะโอเค นะครับก็ไปแล้วหนึ่งคนนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งอยากให้มารับตัวไปด้วยใช่ไหม
เหลืออีกหนึ่ง
ค่ะจะให้ไปบำบัดนะคะที่
โอเคโอเคครับท่านเกียรติศักดิ์ครับท่านครับช่วย
นั่นแหละค่ะ
ครับผม
ได้ไหมครับอีกคนหนึ่งครับท่าน
คืออย่างนี้นะครับไอ้ไอ้ไอ้ที่ศูนย์ว่ายังหักเนี่ยต้องทำความใจก่อนว่าไม่ใช่ศูนย์บำบัดครับเป็นศูนย์ศูนย์ฟื้นฟูทางเพื่อคืนสู่สังคมอะครับ
ฟื้นฟู ครับ
อย่าง
ครับ
อย่างกรณีเนี้ยเราเปิดรุ่น คนที่จะมานะต้องมาคัดเราก็คัดกรองก่อนนะครับผม ถ้าถ้าติดมากเนี่ยเราก็ต้องบำบัดก่อนนะครับผมแต่ส่วนใหญ่
ครับ
ก็รุ่นหนึ่งสิบห้าวันนะครับก็จะฝึกวิชาชีพแล้วก็ให้ความรู้ต่างๆแล้วก็ คืนเขากลับสู่ครอบครัวนะครับ
ค่ะ
อย่างอย่างกรณีอะไรที่มาเนี่ยเราก็เออนำมาคัดกรองแล้วก็พอ เข้าเข้าเกณฑ์ก็เดี๋ยวเราก็จะมาอยู่สิบห้าวันเป็นช่วงที่เปิดศูนย์พอดีแต่ แต่ประเด็นหลักก็คือว่าเมื่อเสร็จจากเราเนี่ยเวลาเราคืนเข้าสู่ครอบครัวเนี่ยทางครอบครัวก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับ แล้วก็
อืม
ส่วนรายคนอีกคนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตประสานข้อมูลกับคุณป้าทีหลังเราก็ต้องคัดกรองก่อนว่าเขาเป็นหนักไหม พูดตรงเลยครับเสพเสพ ขั้นไหนถ้าเกิดว่าถึงขั้นเสพเสพ มากเราก็ต้องผ่านการโครงการบำบัดก่อนอาจจะบำบัดที่โรงพยาบาลเสร็จจากบำบัดแล้วค่อยมาเข้าศูนย์นี่ครับผม
อืม เข้าศูนย์ค่ะ
อืมก็คือเราคัดแยกเป็นสองส่วนใช่ไหมครับท่านครับว่าก็พอดูอาการเสร็จปั๊บอันนี้ต้องส่งโรงพยาบาลไปทำการบำบัด
ครับผม บำบัดก่อนแล้วก็ถ้า
เพราะว่าหนัก
ไปอยู่
ถ้าถ้า แล้วค่อยมาเข้าศูนย์ฟื้นฟูเพื่อคืนสู่สังคมนะครับขอเขาเรียกง่ายๆจะ
อ่
ค่ะ
ได้เข้าใจง่ายๆ
า บำบัดนี่กี่วันนะครับท่านว่าต้องไปโรงพยาบาลนี่ต้องบำบัดเนี่ยครับ
บำบัดนี่เขาจะมีเขาจะมีการประเมินนะครับผมผมผมขออนุญาตไม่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 ตอบชัดเจนว่า
แล้วแต่หนักเบาเนาะท่านเนาะแล้วแต่หนักเบานะครับแล้วแต่ชนิดของยาด้วย
ครับผมครับครับ
เพราะฉะนั้นก็คือว่าสมมุติว่า
ครับผม
พ่อแม่แจ้งว่าลูกติดยาจนกระทั่งมีอาการทางจิตแล้วนะครับทางอำเภอมาเอาตัวมามาเอาตัวไปแล้วไปคัดกรองดูปั๊บโอเคบำบัดบำบัดก็ต้องเข้าแผนตามระยะเวลา
ครับ
อืม
ตามสูตรของการบำบัดถูกไหมครับท่านกี่วัน
ครับผม ของสาธารณสุขครับผม
นะของสาธารณสุขพอเสร็จตรงนั้นเสร็จปั๊บอ่าไม่ยังไม่กลับไม่ไม่ให้กลับบ้านนะ
ค่อยเข้าเข้าศูนย์ฟื้นฟูทางสังคม
พาไปฟื้นฟูอ่าพาพาไปฟื้นฟูก่อนไปฝึกอาชีพก่อนจนแน่ใจว่าเขาเปลี่ยนพฤติกรรมถูกไหมครับท่านครับ
ครับผม เขาสิบห้าวันนะครับมีเวลาสิบศูนย์เนี่ยจะสิบห้าวันครับผม
ค่ะ
สิบห้าวันพอสิบห้าวันแล้วเราก็กลับคืนสู่สังคมทางบ้านทางครอบครัวก็ต้องช่วยกันต่อใช่ไหมครับ
ครับผม
อำเภอเราดูแลต่อไหมกำกับดูต่อไหมว่ามันสำเร็จไหมประมาณแล้ว
เราเราก็เลยเราก็มีแนวทางก็คือว่าให้ไปรายงานตัวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ เจ้าที่ตำรวจประจำพื้นที่เพื่อเพื่อจะติดตามระยะหนึ่งครับผม
อืม
อืม
ค่ะ
อสม
แต่หลักๆก็คือต้องก็ต้องขอขอให้ทางทางครอบครัวช่วยด้วยครับผม
กำนัน อ่าต้องร่วมมือกันนะท่านนะ
อืม
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือศูนย์ฟื้นฟูสังคมเนี่ยจะเป็นการสมัครใจนะครับ
อ๋อ
ถ้าเขาไม่สมัครใจอะท่านสมมติพอเออพอออกจากโรงพยาบาลแล้วแล้วไม่สมัครใจที่จะไปที่ฟื้นฟูนี่ทำไงท่านเขาก็ต้องกลับบ้านถูกไหม
คือ ก็กลับบ้านได้เลยเหรอคะบำบัดเสร็จ
ครับผม
โอ
ก็ก็ถึงบอกว่า
้
อืม
ครอบครัวก็ต้องมีส่วนช่วยด้วยครับผม
ต้องช่วยด้วยก็คือให้เข้าไปฟื้นฟูไปบำบัดอีกสิบห้าวันนะก่อนกลับมานะ
ครับ ครับผมครับครับ
อืมตอนนี้ทางบ้านโป่งนี้เรามีกี่ศูนย์นะครับท่านครับ
ตอนเราเปิดศูนย์เดียวครับแต่ว่าเราจะเปิดหกรุ่นรุ่นละห้าสิบคนก็ตอนนี้เพิ่งกำลังเปิดรุ่นแรกอยู่ครับผมแต่เดี๋ยวท่านถ้า
ที่ฟื้นฟูเนี่ย อ่า
ถ้าน้องคนต่อไปอีกคนหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะส่งไปเจ้าที่คือรพสตเนี่ยไปคัดกรองก่อนนะครับผม
ครับคือ
ว่าอยู่อยู่ในขั้นไหนถ้าคืออยู่อยู่ในที่ระดับ
อืม
เล็กน้อยหรือใช้น้อยนะครับก็อาจจะเข้าสู่ได้เลยครับผม
คือถ้าเราได้รับแจ้งจากญาติจากพ่อแม่ผู้ปกครอง
ค่ะ
ครับผม
ว่ามีคนติดยาอยู่ในบ้านและอาการไม่ดีเมาอาละวาดทำร้ายคนในครอบครัวหรือต้องการบำบัดเนี่ยอ่ะแจ้งอำเภออำเภอ
ครับผม ครับ
อำเภอแจ้งรพสต
ก็มารับตัวไปไปดูไปคัดแยกว่าอันนี้ไปโรงพยาบาลอาการหนักถ้าไม่หนักก็โอเคไปฟื้นฟูได้เลยก็ไปฟื้นฟูถูกไหมครับท่านนะ
เข้าศูนย์
ครับผม
ครับแล้วก็ถ้าไปโรงพยาบาลก็เข้าสูตรเสร็จเรียบร้อยปั๊บตามวันเวลาที่กำหนดอ่าพอดีขึ้นปั๊บก็เอาไปฟื้นฟูต่อแต่เขาต้องสมัคร
ใช่ค่ะ
ครับผม
ใจเหมือนกันถ้าไม่สมัครใจก็ต้องอาศัยครอบครัวช่วยด้วย
ครับผม ครับผม
แต่ส่วนใหญ่ครอบครัวเอาไม่อยู่แล้วท่านครับคนกลุ่มนี้โอ้เสียสติจนกระทั่งเอาไม่อยู่นะต้องมันต้องบังคับกันหน่อยไหมท่าน
ถึงได้โทรต้องแจ้งไป
มันมันเป็นกฎหมายไม่ได้เลยครับผู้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 เสพคือผู้ป่วยอะครับ
อืม ผู้เสพคือผู้
อืม
ครับ
ป่วยนะเอ
ครับผม
อเยอะไหมท่านบ้านโป่งเนี่ยท่านเยอะไหม
ครับ ก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมก็คือก็ก็ตามขนาดชุมชนนะครับผมที่นี่ก็เป็นชุมชนเมืองนิดหนึ่งครับผม
อืมถ้าคนที่บ้านโป่งครอบครัวไหนที่มีลูกหลานเหมือนกันคุณพี่เบญจาเนี่ยบอกมาเนี่ยต้องการความช่วยเหลือแบบนี้แจ้งเลยนะท่านนะ
จะแจ้งได้ครับแจ้งแจ้ง แจ้งแจ้งได้ที่อำเภอที่ที่จะได้ทุกที่แหละครับที่สถานีตำรวจที่ที่ว่าการอำเภอหรือที่สาธารณสุขก็ได้ครับผมเดี๋ยวเราก็จะประสานข้อมูลครับ
ผู้ใหญ่กำนันลูกน้องท่าน
ค่ะ
ผู้ใหญ่กำนันได้ครับ
ได้ไหมท่าน เนาะท่านเนาะเพราะว่าขึ้นตรงกับท่านอยู่แล้วเนาะชาวบ้านพึ่งท่านเกียรติศักดิ์นายอำเภอบ้านโป่งได้เนาะท่านเนาะเรื่องนี้นะ
ได้ครับ ครับผม ครับผม ครับผมครับผม
โอเคครับท่านครับชาวบ้านจะได้พึ่งพาท่านนะเรื่องนี้เพราะปัญหาเรื่องคนติดยาลูกติดยานี่มันเจ็บปวดเหลือเกินคนในครอบครัวในสังคมก็ไม่อุ่นใจอ่ะเนาะ
ครับครับ ครับผมครับครับ
ได้ครับท่านครับท่านเกียรติศักดิ์ขอบพระคุณท่านมากครับชาวบ้านได้พึ่งพาท่านนะสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับครับ ครับครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่เบญจานะเดี๋ยวท่านนายอำเภอรับเรื่องข้อมูลจากเราไปเพิ่มเติมหลานอีกคนหนึ่ง
อืม มีสองคนก็เป็นทั้งสองคนเลย
นะ โอ้ยาเสพติด
มันมันก็เริ่มเยอะแล้วค่ะอีกคนก็เริ่มเป็นก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วค่ะ
อืม
เออเป็นทุกข์เป็นทุกข์เอาละพี่เบญจาคุยตามนี้ก่อนนะเดี๋ยวไปเรื่องอื่นต่อสวัสดีครับ
พี่เบญจา ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณมาก